โอ้โห ปลาเดือด ว้าวุ่นเลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้พาออกมาพามาตกปลายังหมายเส้นคลองใหม่บางปะกงนะครับก็อยู่ตรง หน้าบ้านบางปะกงเลยนะครับก่อนก่อนจะถึง ก่อนจะถึงวัดแสมขาวนะครับก็จะ ให้ดูพิกัด ตรง คอมเมนต์แรกนะครับสำหรับแผนที่หมายเพราะว่าหมายนี้ผมก็ยังไม่เคยมาตกนะครับจะอยู่คนละจุดกับที่ผมเคยมาลงคลิปล่าสุดนะครับ วันนี้ก็มากับนาวิทย์นะครับ นะขยะก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้นะครับขยะก็จะอยู่ตรง บ้านบางปะกงนะครับขึ้นป้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะครับบ้านบางปะกง ประมาณนี้นะครับ ก่อนจะถึงวัดแสมขาววัดแสมขาวจะอยู่นู่นนะครับ จะประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นพวกขยะที่ทิ้งเขาทิ้งไว้นะครับ เกลื่อนกลาดเลยนะครับขยะ ขยะเยอะมากครับผมตามซุกตามพงหญ้าก็มีแต่พวกขวดน้ำแก้วน้ำ พวกขวดเหล้าขวดเป๊ปซงเป๊ปซี่เยอะนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ให้หมดนะครับบริเวณนี้เป็น น้ำน้ำวนนะครับ โซนนู้นจะริมฝั่งน้ำไหลแรงครับผม วันนี้ก็มากับนาวิทย์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นาวิทย์ก็จะลงสามคันนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขยะผมเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้นะครับ ก็เป็นเหยื่อเดียวกันนะครับน้ำหมักผลไม้รวม ตัวเดียวกันครับผม รถก็ลงมาจอดข้างล่างครับผมขยะก็มีตั้งแต่นู่นนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ให้หมด ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ
เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันที่ใช้ก็จะเป็นคันของค่ายอาชิโน่แปดฟุตนะครับคันสปาร์ตันโคนขาวเวทหกขีดสิบสองนะครับ รอกหมาป่าโกริล่าเบอร์ สามพัน นะครับ สายเอ็นไทลินสายเต็มสิบสองปอนด์นะครับตะกั่ววันนี้อยู่ที่ยี่สิบกรัมนะครับ สำหรับตะกร้อก็ใช้ตะกร้อสองเซนนะครับ ดวงเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนผสมของเหยื่อก็จะมีลำสองกิโลนะครับ แยมโลเจ็ดขีด ขนมปังเจ็ดขีด น้ำหมัก ผลไม้รวม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับผม ต้องขออภัยเสียงรถเสียงดังมากครับผมติดถนนใหญ่เลยนะครับ
โอ้ย วัดลอยวัดลอย แล้วก็ประมาณนี้ครับผมตัวนี้จะยังอยู่สี่นิ้วครับผม
ไปไป
คันอื่นก็กินอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูไซส์ปลาก่อนครับผม นี่ครับผมไซส์ปลา กำลังเก็บขยะนะครับ
สามนี่ฝั่งนี้นี่หมดเลยนี่
ฝั่งคันหนึ่งนี่เหรอ
เออนี่สามคันนี่ติดกันเลยนี่
นี่เหรอ
ฝั่งท้ายด้วยเออ อยู่เปล่า ไฟระวังแต่ไฟเลยด้วยโอ้คันนั้นก็ติดเออจะบอกแล้วสามคันติดกัน ของนี่ไหนคันนี้
โอ้คันนั้นก็ โอ้คันนี้ไม่ติดว่ะ คันนี้นะ ไอ้แรกกินทุกคันเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะ เร่งเร่งนะครับตอนเช้าปลาคลองนี้กินเช้าผมก็ไม่ได้ เอามาโชว์สักเท่าไหร่นะครับก็ให้ดูผลงานรวม ใช้ปลานะครับปลา ธรรมชาตินะครับ มาตกปลาเขาไม่เห็นป้ายนี่ เป็นปลาทูนะครับ โอ้ปลาทูปลาทู ดูกล้องหน่อยปลาทูปลาทู โอ้โหปลาทูครับผมกินทั้งปลานิลตะเพียนนะครับ ครับผมปลานิลก็ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์สี่นิ้วครับผม
คันกระดกเลยนะครับคันนี้น่าจะตัวสวยครับผม
ครับผม ตัวใหญ่นะครับ จ่ายนะครับปลามีแต่ไซส์สวยๆนะครับวันนี้ มีแต่ไซส์นี้นะครับ หมายนี้สุดยอดจริงๆครับผม
โอ้ยไปแล้ว ไปแล้ว ดีนะคานอก
แป๊บนึง คันนั้นก็จะร่วงน้ำครับผมโอ้โหปลา คันก็จะร่วงน้ำอีกคันก็กินอยู่นะครับดูปลาก่อนแป๊บนึง นี่ครับผมโอ้โห ปลาเดือด ว้าวุ่นเลยครับผม เราก็บังเอิญมาเจอหมายเด็ดเลยเนาะ ปลาทูครับผม ตัวนี้เป็นปลาหมอคางดำนะครับ นี่ครับผม คางดำๆนี่นะครับนี่ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงกว่านะครับใช้เวลาไม่มากนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับปลากินริมฝั่งที่เราอยู่นะครับพอฝั่งตรงข้ามน้ำมันไหลแรงครับผมเหยื่อก็เป็นน้ำหมักผลไม้รวมหมักหนึ่งคืนนะครับ ก็ถือว่ากินจัดวัดกระจายนะครับปลานิลมีแต่ไซส์โบโบนะครับ วันนี้ โบสำหรับคอ เกี่ยวเป็นเม็ดโฟมนะครับ เม็ดโฟมเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ประมาณนี้ครับผมดวงเบ็ดใช้ ศูนย์จุดแปด ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผม ก็มาสองคนกับนาวิทย์นะครับ ก็ไปดูผลงานรวมว่าได้เยอะได้น้อยเพียงใดครับผม ใครจะมาก็ฝากเรื่องขยะนิดนึงนะครับ ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงครับผม เดี๋ยวเขาจะมาให้ตกกันนะครับ ขยะเยอะมากนะครับ เราก็เคลียร์ให้ ก็เห็นทั้งกวดลงกวดเหล้าก็น่าจะมากินเหล้ากัน แล้วก็ตกปลาแล้วก็ทิ้งขยะเกินกาดเลยนะครับ วันนี้ผมก็เคลียร์หน้าหมายให้เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ให้ดูไซส์ปลานะครับ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่ไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับไซส์ปลาก็มีแต่ไซส์สวยๆนะครับ เต็มกระชังนะครับตอนเราตกเราใส่กระชังยาวนะครับ ปลาไซส์เดียวกันหมดนะครับส่วนมาก ประมาณนี้ครับผมไซส์ ไซส์สี่นิ้วนะครับ ถึงฝ่ามือ ประมาณนี้เยอะมากครับผม นี่นะครับแน่นเยียดครับผมมีตัวใหญ่นะครับ ไซส์ปลาครับผม นี่ครับผม มี โบโบนะครับ นี่ แน่นกระชังนะครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับขยะเราเคลียร์ให้เราจะเอาไปทิ้งถังขยะนะครับ หมายสะอาดเรียบร้อยครับผม ปลากินอยู่ริมฝั่งครับข้างนอกน้ำมันแรงครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวันหยุดวันนี้ก็หมดเวลานะครับแปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับถึงสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับนายวิทย์วันนี้
ก็โอเคครับถือว่า ผลงานดีทีเดียวครับ
กินจัดว่ากระจาย
ครับผม
<laughs> วันนี้ก็ถือว่ากินจัดว่ากระจายนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับ ผมกับนาวิทย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ แผนที่อยู่ตรงคอมเมนต์แรกนะครับ